ครับสวัสดีครับครับผมพลทหารอัษฎาวุธ ศิริภักดี เป็นพลทหารสังกัดกองพันราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ห้าครับ ผมก็ได้นำความชอบของผมเนี่ย นำมาใช้มาตัดผมให้กับเพื่อนๆพลทหารและผู้บังคับบัญชาครับสำหรับที่มาที่ไปของการตัดผมนะครับ ตอนนั้นก็ย้อนไปก่อนหน้านี้ ตอนที่ผมได้เข้ามาอยู่หน่วยฝึกทหารใหม่นะครับ ได้มีผู้ฝึกทหารใหม่นะครับ ได้สอบถามขึ้นมาว่ามีใครเนี่ยสามารถตัดผมได้บ้าง ตอนนั้นเนี่ยผมก็ตัดผมยังไม่เป็นนะครับ ก็เลยไม่ได้ยกมือขึ้น ผู้ฝึกได้สอบถามขึ้นมาใหม่ว่า มีใครตัดผมทรงนักเรียนได้บ้าง ผมตัดเป็น ผมก็เลยยกมือขึ้นในตอนนั้น และก็ผมก็ได้ไปตัดให้กับนายสิบและก็ผู้บัญชาจนถึงทุกวันนี้ครับ หลังจากปลดประจำการผมจะไปเรียนตัดผมเพิ่มเติม และจะนำความรู้เหล่านี้ไปเปิดร้านตัดผมเป็นของตัวเองครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จะเข้ามารับราชการเป็นทหารเกณฑ์ มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ผมเนี่ยอยู่มาสี่ปีแล้วยังไม่เคยโดนทำร้ายร่างกายเลยครับ เพียงแค่เราอะต้องพร้อม สภาพร่างกายและจิตใจนะครับ เพื่อที่จะมาฝึกครับ ครับ นอกจากนี้ผมต้องขอขอบคุณทางหน่วย กองพันทัพที่หนึ่งกรมทัพที่ห้าและผู้บังคับบัญชาทุกท่านครับที่สนับสนุนในการในเรื่องของการตัดผมเนี่ยขอบคุณครับ
แล้วจากที่รู้จักกันมาเขาเป็นคนยังไงบ้างครับ
ก็เป็นคนนิสัยดีไม่จู้จี้จุกจิกก็ขอให้พี่โชคดีโชคดีกลับไปขอให้มี งานไหลมาเทมา
เป็นคนใจดีครับแบบว่าช่วยเหลือรุ่นน้องทุกอย่างเลยครับก็ขอให้พี่โชคดีครับไม่ไม่มีอะไรมากครับโชคดีครับโชคดี